สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการ์ดภายใน deck Evil Twin 1557 กันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่รีวิวเฉพาะการ์ดภายใน deck ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น คลิปที่อธิบายเอฟเฟกต์การ์ดทีละใบนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันนี้ก็เรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก Monster Link ก่อนนะ เสียงอาจจะก้องๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีตัวใหม่มาหลายตัวพอสมควรนะครับสำหรับตัวที่เอามาใช้ทำ combo สำหรับการอัญเชิญแบบลิงก์นะก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นของ Nightmare นะมี Access Code นะครับ แล้วมีตัว Exceed ด้วยแล้วก็ไฮไลท์นะครับก็คือ Zeus นะครับเป็น monster กันดั้มที่ หลายคนใช้กันมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นส่วนของ monster ใน deck นี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ มีอยู่ 4-5 ใบนะครับที่เป็น monster ของ deck นี้ แล้วที่เหลือก็จะเป็น monster เสริมนะครับ ของไซเบิร์ดนะครับ แล้วก็มี Hand Trap นะครับ มี Effect Veiler แล้วก็ Ash Blossom แล้วก็ Nibiru นะครับ ส่วนเวทมนต์เสริมของ Evil Twin นะครับรู้สึกว่าใบนี้ก็เป็นของ Evil Twin นะ แล้วก็มีใบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเวทต่อเนื่องของ Evil Twin แล้วก็เวท field ของ Evil Twin นะครับ แล้วก็เวท search Cybernet Cybernet นะครับDroplet แล้วก็กับดักนะครับ กับดักของ Evil Twin มี 1 2และ3นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นกับดักเสริมนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้ คลิปนี้ก็มาด้วยความรวดเร็วนะครับ เพื่อมารีวิวการ์ดภายใน deck นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคลิปอธิบายเอฟเฟกต์แล้วก็จะมีคลิปสอนจัด deck โดยใช้เฉพาะ 1557 ตามมานะครับ งั้นก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย